ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตเว็บไซต์นะครับในการทำเหรียญ Crypto ฟรีไม่ต้องลงทุนถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนตามหลักฐานที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะครับสองร้อยกว่า Dogecoin ที่ได้รับเข้ามานะครับกระเป๋าที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็เป็นกระเป๋าของ Bitkub นะเพราะว่าใช้บ่อยที่สุดละสำหรับกระเป๋านี้ใครยังไม่มีกระเป๋า Crypto เลยเนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครใน YouTube มีสอนหรือว่าจะดูด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับได้ทำคลิปสอนแต่ละกระเป๋าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปค้นหาดูเพิ่มเติมได้เลยสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำเหรียญ Crypto นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า coin payu dot com นะครับอันนี้เราสามารถทำผ่านมือถือได้เลยนะครับจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์สามารถสมัครทำฟรีได้เลยลิงก์การสมัครนะครับจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ถ้าเราเคยสมัครไปแล้วนะครับแล้วลืมรหัสเนี่ยก็สามารถกดลืมรหัสเปลี่ยนรหัสใหม่เข้าสู่ระบบได้เหมือนเดิมส่วนใครที่อยากจะลองสมัครดูก็ดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ทำตามคลิปได้เลยนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นถ้าเราเคยใช้งานปกติอยู่แล้วเนี่ยก็ทำเงินต่อได้เหมือนเดิมนะครับการใช้งานเนี่ยแนะนำให้ใช้งานผ่านตัว Google Chrome เนาะเพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้มันเป็นภาษาอังกฤษทุกเมนูเลยอาจจะไม่เข้าใจก็ใช้งานผ่าน Google Chrome นะครับคลิกขวาแล้วก็แปลภาษาได้เลยสำหรับคอมพิวเตอร์แต่ถ้าในมือถือเนี่ยเราก็ไปเปิดการตั้งค่าก่อนนะครับที่ด้านบนขวามือมันจะมีคำว่านี่ครับที่เป็นจุดสามจุดแล้วก็กดคำว่าแปลภาษาได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้ต่อมานะครับเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับมาดูตรงประวัติศาสตร์แล้วก็เลือกไปที่การถอนเงินถอนไปครั้งล่าสุดนะครับก็คือรายการนี้เลย สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คะแนนเป็นเหรียญ Dogecoin ค่าธรรมเนียมก็คือศูนย์นะครับไม่เสียค่าธรรมเนียมในการถอนเนาะจำนวนที่ได้รับนะครับก็ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบสองจุดห้าห้า Dogecoin จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็ตามยอดตรงนี้เลยครับได้รับเข้ากระเป๋า Bitkub เรียบร้อยนะครับถ้าเราไม่ชัวร์ว่ายอดเงินเข้าหรือเปล่าเรามากดตรงกระดิ่งตรงนี้นะมันจะมีการฝากเหรียญนะครับ สองสี่สองจุดห้าห้า Dogecoin คือยอดนี้เลยแต่ถ้าเราไม่ดูครับก็มาดูตรงเงินของฉันนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เหรียญ Dogecoin ของเราเนาะตรงนี้นะครับตรงคำว่าฝากเหรียญนะมันจะมีรายการด้านล่างนะครับให้เราดูนะครับอันนี้คือยอดเงินฝาก สองสี่สองจุดห้าห้า นะครับตัวหนังสือสีแดงตรงนี้เลยที่ฝากเข้ามาที่ Bitkub นะอันนี้คือยอดการถอนเงินล่าสุดนะครับต่อมาวิธีการทำนะครับต่อไปนะครับก็คือให้เรามากดที่ประวัติโดยย่อด้านล่างนะครับประวัติโดยย่อเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่านะครับกระเป๋าสตางค์นะครับกดไปตรงรูปดินสอได้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับหรือว่าเหรียญ Crypto ต่างๆที่เราต้องการถอนเราจะใช้เหรียญอะไรนะครับแล้วก็เลือกได้เลยนะครับตามที่เขาระบุไว้นะครับ Bitcoin Dogecoin Ethereum Litecoin ต่างๆเราต้องการถอนเหรียญอะไรเราก็เลือกได้เลยนะครับสมมุติว่าเราต้องการถอนเป็น Binance นะครับ บี เอ็น บี นะครับแล้วก็เลือกใช้เป็นกระเป๋าของ Binance โดยตรงเลยก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็น Bitkub กระเป๋าอื่นๆก็ได้นะครับอยู่ในเครือข่ายของ Smart Chain นะครับ บี อี พี ยี่สิบ เนาะต้องเลือกเครือข่ายตรงนี้ให้ตรงนะครับแต่ถ้าเป็น บิตคอยน์ล่ะ Bitcoin เนี่ยให้เราเลือกเป็นเครือข่ายของ Bitcoin เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ Dogecoin เนี่ยเราก็วางที่อยู่ลงไปได้เลยนะครับจากกระเป๋าที่เราเลือกใช้นะแล้วก็กดต่อไปแล้วก็ทำการยืนยันลิงก์กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับง่ายๆแค่นี้เลยต่อมามาดูที่เมนูที่หนึ่งนะครับแผงควบคุมแผงควบคุมเนี่ยก็จะมีในส่วนของยอดเงินคงเหลือของเรานะครับสามร้อยห้าสิบคะแนนนะครับอันนี้เป็นคะแนนเนาะในส่วนของการฝากเงินนะครับอันนี้เราไม่ต้องฝากนะครับเราทำฟรีแล้วกดถอนเงินตรงนี้ได้นะครับก็จะมีการเข้าถึงรหัสลับนะก็คือการถอนโดยการใช้เหรียญ Crypto บัตรของขวัญเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกมออนไลน์นะครับก็จะมี Garena Free Fire มี พับ จี Mobile แล้วก็มี Fortnite นะสามารถกดเข้าไปดูได้สำหรับการถอนนะครับแล้วก็มาเลือกเหรียญที่เราได้เพิ่มในส่วนของที่อยู่ไว้นะก็คือลิงก์กระเป๋านะครับเช่นผมเพิ่ม Dogecoin ผมก็เลือกเป็น Dogecoin การถอนเหรียญ Dogecoin เนี่ยจะใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ หนึ่งพัน point นะผมมี สามร้อยห้าสิบ ยังไม่พอนะครับแล้วก็กดดูได้เลยว่าเราจะได้รับกี่เหรียญ Dogecoin จากคะแนนที่เรามี หนึ่งพัน คะแนนแล้วก็พิมพ์ลงไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะได้รับเท่าไหร่นะครับเราอยากจะรู้เลยว่าหนึ่งวันเนี่ยต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่กี่ Dogecoin กี่คะแนนแล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ดูได้เลยสมมติผมอยากจะได้วันละหนึ่งล้านคะแนนนะครับผมก็จะได้รับเหรียญ Dogecoin เนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ Dogecoin เลยนะครับก็ลองใส่ดูได้นะว่าเราจะตั้งการทำคะแนนของเราเนี่ยเท่าไหร่กี่คะแนนต่อวันกี่คะแนนต่อเดือนนะครับก็สามารถระบุจำนวนคะแนนตรงนี้ดูได้เพื่อที่จะทำการดูเหรียญของเราว่าเราจะเอาเหรียญกี่เหรียญแล้วก็ไปคำนวณเป็นเงินบาทดูได้นั่นเองนะครับต่อมาก็เป็นเมนูที่สองนะครับในการดูโฆษณานะครับก็จะมีสองหัวข้อนะเป็นโฆษณาไร้กรอบแล้วก็เป็นโฆษณาแบบมีกรอบนะครับอันแรกนะครับก็จะมีการดูโฆษณาเนี่ยทั้งหมดยี่สิบเจ็ดงานนะครับให้เราดูได้วิธีการดูก็กดเข้าไปที่ตัวหนังสือสีฟ้าได้เลยนะครับที่เป็นลิงก์ตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็จะเป็นเหรียญทองขึ้นมานะครับระยะเวลาแต่ละเว็บไซต์นะครับก็ไม่เท่ากันเนาะสามสิบ ห้าสิบวิห้าวินะครับผมก็แล้วแต่ว่างานที่เขาให้เราดูนะครับโฆษณาแบบมีกรอบนะครับผมก็มีทั้งหมดแปดงานนะครับเราก็สามารถทำได้เลยประมาณนี้สำหรับข้อเสนอนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะมีรายได้เพิ่มนะครับก็คือการทำข้อเสนอข้อเสนอเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับคือการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆทำภารกิจในการรับเป็นเงินดอลลาร์นะนะครับเราก็สามารถเลือกได้แล้วก็เป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับการทำแบบสำรวจเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่เป็นพันธมิตรกับเว็บไซต์ CoinPayU นะครับก็จะมี rate เปอร์เซ็นต์ให้เราดูด้วยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละเว็บไม่เท่ากันนะก็สามารถดูตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปเกมนะครับบางอันสองร้อยแปดดอลลาร์เจ็ดดอลลาร์ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์ หนึ่ง ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับสามสิบหกเนี่ยก็ภารกิจเนี่ยมันแตกต่างกันนะมันไม่เหมือนกันสองร้อยแปดดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวภารกิจเนี่ยไม่คุ้มกับการทำเหมือนกันนะครับทำไมถึงไม่คุ้มหนึ่งเลยระยะเวลาจำกัดแค่ยี่สิบห้าวันในการทำภารกิจนะครับคุณจะต้องมีเวลาเล่นทั้งวันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ครบก่อนยี่สิบห้าวันนะหนึ่งคือการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องนะครับแล้วก็ทำตามภารกิจเล่นให้ปลดล็อกนะครับตามระดับที่เขากำหนดนะครับแล้วก็จะมีการเติมเงินภายในเกมด้วยนะครับทั้งหมด สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์เป็นครั้งแรกก็เกือบห้าดอลลาร์นะครับห้าดอลลาร์ตอนนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยหก กสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับก็ไม่คุ้มและที่เราจะทำการเติมนะครับถามว่าคุณมีเวลาว่างเล่นแค่ไหนก็ลองคำนวณดูนะส่วนเจ็ดดอลลาร์แปดดอลลาร์เนี่ยก็กดดูได้เลยภารกิจเนี่ยก็จะเป็นการเล่นนะครับก่อนสามสิบวันผ่านระดับห้า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบแล้วก็สี่สิบอันนี้เราจะต้องมีเวลาเล่นมากพอนะเพราะว่าการเลื่อนระดับเลเวลของในเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับก็ลองทำดูได้โฆษณานะครับอันนี้จะเป็นการซื้อโฆษณาภายในเว็บก็คือการเราจะต้องเป็นการลงโฆษณาโดยการเสียเงินนะนี่เราไม่ต้องลงนะครับ Leaderboard นะครับอันนี้ผมก็ได้ทำไปที่ ห้าสิบสามจุดสองสอง ดอลลาร์ทั้งหมดนะครับ Leaderboard เนี่ยทุกคนทำได้เหมือนกันนะตอนนี้มีการทำในส่วนของ Leaderboard ในส่วนของข้อเสนอนะครับนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับต่อเดือนเนี่ยเขาแจกรางวัลอยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์นะเหลือเวลาตรงนี้นะครับยี่สิบสองวันนะครับก็อันดับที่แจกเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่ง คนนะ หนึ่งพันหนึ่ง คนนะครับสำหรับรางวัลเนาะเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ให้ติดอันดับนะครับแล้วก็เป็นแบบรายวันนะครับสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก็เหมือนกันเลยนะครับในการทำข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าการเล่นเกมก็สามารถทำตรงนี้ได้เหลือเวลาอีกแค่สิบสองชั่วโมงนะครับสำหรับแบบ Leaderboard นะครับก็คือพันธมิตรก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนรายวันแล้วก็รายเดือนตรงนี้น่าจะจบในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ไปละนะครับถ้าใครเป็นสายแนะนำนะครับหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยก็ตรงนี้ปิดรับแล้วนะไม่สามารถทำกิจกรรมได้แล้วนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของพันธมิตรนะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะเพื่อที่จะรับค่าคอมมิชชั่นนะครับก็กดตรงนี้เลยอันที่สองนะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้เราสามารถใช้ลิงก์เนี่ยในการโปรโมทเว็บไซต์ของ CoinPayU ได้นะครับก็คือแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับประมาณนี้ประวัติศาสตร์นะครับก็ดูในส่วนของการฝากเงินนี้การถอนเงินทั่วไปตลาดเสนอแล้วก็รางวัลนะครับสำหรับรางวัลเนี่ยก็จะเป็นรางวัลที่เราได้รับจากกิจกรรมนะครับหนึ่งคือการทำ offer นะครับข้อเสนอต่างๆแล้วก็การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะตรง leaderboard ตรงนี้นะครับล่าสุดที่ผมได้รับมาเนี่ยก็อยู่ที่ สิบแปดจุดสองห้า ดอลลาร์นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ตัวนี้ให้ดูตามนี้เลยก็การใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับ CoinPayU แล้วก็การถอนเงินล่าสุดที่เปิดให้ดูนะยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเหรียญ Dogecoin นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อยสี่สิบสองจุดห้าห้า Dogecoin นะครับคำนวณเป็นเงินบาทในราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทจุดห้าเก้า สตางค์ราคาต่อหนึ่ง Dogecoin เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า บาทจุดสามหนึ่ง สตางค์ต่อหนึ่ง Dogecoin ในราคาปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเหรียญ Crypto ฟรีแล้วไม่อยากลงทุนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญ Crypto แบบนี้นะครับ